ก่อนส่งครับเครื่องแลกแขวนแนวนอนของ CCK นะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องใบที่ 4 นะครับ กุญแจมีด้วยกันทั้งหมด 3 ชุดนะครับ ชุดแรกเปิดเติมเหรียญนะครับ ชุดที่ 2 เป็นกุญแจ safety กันโดนตัดนะครับที่อยู่ด้านบน ชุดที่ 3 เป็นกุญแจเปิดดูด้านในตัวเครื่องนะครับ ด้านในตัวเครื่องก็จะติดกันนะครับ ต่อไปจะทดสอบแลกให้ดูนะครับ แลกแบงค์20นะครับ มา2เหรียญนะครับ แลกแบงค์50นะครับ ออกมา5เหรียญนะครับ ต่อไปแลกแบงค์100นะครับ มาทั้งหมด10เหรียญนะครับ